สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากคัมภีร์โบราณกันนะครับ เป็นเรื่องหนึ่งจากชาดกที่ชื่อว่า สันธิเภทชาดก โอ้โห แค่ชื่อก็บอกแล้วว่า เป็นเรื่องที่ทรงพลังมากๆ เกี่ยวกับมิตรภาพ ความไว้ใจแล้วก็อันตรายของคำพูดครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะชวนคิดกันเล่นๆก่อนว่า เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลก อืม หลายคนอาจจะนึกถึงอาวุธร้ายแรงใช่ไหมครับ หรือไม่ก็โรคระบาด ภัยธรรมชาติอะไรทำนองนั้น แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับคำตอบเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดเยอะเลย เพราะมันชี้ไปที่สิ่งที่เราทุกคนเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวัน ใช่แล้วครับ มันคือคำพูดของเราเองนี่แหละ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปลงลึกในเนื้อเรื่องกันเนาะ มาทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนดีกว่า ว่าเรื่องนี้มันมาจากไหน เรื่องนี้เป็นชาดกครับ ซึ่งก็คือเรื่องเล่าที่มีความหมายแฝงอยู่ลึกซึ้งมากๆ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะครับ ชาดกก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงนำมาเล่าเพื่อสอนอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นบทเรียนหรือว่าให้ข้อคิดทางธรรมะสักข้อหนึ่งโดยเฉพาะเลย และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลยนะครับว่า ที่มาของเรื่องนี้ก็คือ วาจาส่อเสียดเนี่ยมันคมยิ่งกว่าอาวุธเสียอีก มันสามารถทำลายได้แม้กระทั่งมิตรภาพที่ว่าแน่ๆ ที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดให้พังลงได้ในพริบตาเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสหายสองตัวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟัง เอาละครับ ได้เวลาดำดิ่งสู่เรื่องราวในอดีตกันแล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นในป่าใหญ่แห่งหนึ่งครับ ที่ซึ่งมิตรภาพที่สุดแสนจะมหัศจรรย์ได้ก่อตัวขึ้น ในป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลแห่งนั้นนะครับ ตัวละครเอกตัวแรกของเราก็คือ ราชสีห์ผู้สง่างาม เรียกได้ว่าเป็นเจ้าป่า เป็นใหญ่เหนือสัตว์ทั้งปวงเลย และอีกตัวหนึ่งก็คือโคป้าครับ เป็นโคป้าที่ทรงพลังมากๆ พละกำลังนี่มหาศาลเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งด้วยเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ สัตว์ที่ยิ่งใหญ่สองตัวนี้เนี่ยกลับกลายมาเป็นเพื่อนรักกันซะงั้น เป็นเพื่อนซี้กันแบบแน่นแฟ้นสุดๆเลยครับ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เหมือนปาท่องโก๋เลย เป็นภาพที่ใครเห็นก็ต้องแบบโอ้โห ประหลาดใจในมิตรภาพที่มันข้ามสายพันธุ์ขนาดนี้ แต่แล้วความสงบสุขของมิตรภาพคู่นี้ก็กำลังจะถูกทดสอบครั้งใหญ่ครับ เมื่อมีผู้มาใหม่ปรากฏตัวขึ้น มาพร้อมกับวาจาที่เป็นเหมือนยาพิษเลย คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากมีนายพรานคนหนึ่งครับบังเอิญไปเห็นมิตรภาพที่สุดทึ่งของราชสีห์กับโคป่าคู่นี้เข้า เขาก็เลยนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชาแห่งเมืองพาราณสี ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ในชาตินั้นก็คือพระโพธิสัตว์นั่นเอง ผ่านไปไม่นานครับ นายพรานคนเดิมเนี่ย กลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง คราวนี้เขาต้องแปลกใจกว่าเดิมอีก เพราะเขาไปเห็นว่ามีสัตว์ตัวที่สามเข้ามาแทรกกลางอยู่กับเพื่อนซีคู่นี้ด้วย ใช่แล้วครับ มันคือสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งนั่นเอง พอนายพรานเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชานะครับ โอ้โห ด้วยสายตาที่แหลมคมของพระโพธิสัตว์ พระองค์ทรงมองเห็นหายนะที่กำลังจะตามมาในทันทีเลย ถึงกับอุทานออกมาด้วยความกังวลเลยครับว่า แย่แล้วด้วยนิสัยของมันนะ เจ้าจิ้งจอกนี่มันต้องยุแยงให้เพื่อนรักสองตัวนั่นแตกคอกัน แล้วก็สู้กันจนตายแน่ๆ แล้วก็เป็นอย่างที่พระองค์คิดจริง ๆ ครับ นี่คือแผนของเจ้าจิ้งจอกเลย ขั้นแรกนะ เข้าไปตีซี้ก่อนเลยทำตัวเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ภักดีสุดๆ เพื่อสร้างความไว้ใจ พอได้ใจแล้ว ขั้นที่สองก็คือคอยสังเกตหาจุดอ่อน หาช่องโหว่ แล้วก็เริ่มแผนขั้นต่อไปเลยครับ ใช้คำโกหก ยุยงส่งเสริมใส่ไฟให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มระแวงกันเอง จากนั้นก็แค่นั่งรอ รอให้โศกนาฏกรรมมันเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายสิ่งที่พระราชาทรงกลัวไว้ มันก็กลายเป็นจริงครับ ยาพิษในคำพูดของสุนัขจิ้งจอกเนี่ย มันค่อยๆซึมลึก หยั่งรากลงไปในใจของเพื่อนรักทั้งสอง จนก่อเกิดเป็นความหวาดระแวง ที่กำลังจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าที่สุด พอพระองค์ทรงรู้แน่แล้วว่าหายนะกำลังจะเกิดจริง ๆ พระราชากับนายพรานก็ไม่รอช้าครับ รีบบึ่งมุ่งหน้าเข้าป่าไปทันทีเลย หวัง หวังแค่ว่าจะไปห้ามได้ทันเวลา แต่เหมือนว่าทุกย่างก้าวที่รีบเร่ง มันกลับยิ่งตอกย้ำว่า บางทีอาจจะสายเกินไปแล้ว ครับคำส่อเสียดมันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ความไว้เนื้อเชื่อใจที่เคยมีให้กัน มันพังทลายลงจนไม่เหลือชิ้นดี และมิตรภาพที่เคยยิ่งใหญ่ ก็ได้เดินทางมาถึงจุดจบที่น่าเศร้าที่สุด ภาพที่พระราชาเห็นเมื่อไปถึงนะครับ มันคือร่างที่ไร้วิญญาณของราชสีห์และโคป่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกัน นอนตายอยู่ตรงหน้า และที่น่าสลดใจไปกว่านั้นก็คือท่ามกลางภาพความตายนั้น มีเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวต้นเหตุกำลังก้มลงกัดกินซากของเพื่อนทั้งสองอย่างสบายใจ มันเป็นภาพที่โอ้โห น่าสลดใจมากจริง ๆ ครับ แต่เรื่องน่าเศร้าเรื่องนี้มันไม่ได้จบลงแค่นั้นนะครับ เพราะมันได้ทิ้งบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆเอาไว้ ให้เราได้ฉุกคิดกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย ท่ามกลางซากของเพื่อนรักทั้งสองนั่นแหละครับ พระราชาได้ตรัสประโยคนี้ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นบทสรุปที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้เลย ท่านบอกว่า ใครก็ตามที่หลงเชื่อคำพูดของคนส่อเสียด คนที่ตั้งใจจะทำลายมิตรภาพ คนนั้นก็จะต้องมีจุดจบแบบนี้แหละ ไม่ต่างอะไรไปจากราชสีห์กับโคป่าคู่นี้เลย และจุดที่พีคที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง พระราชาผู้ทรงปัญญาที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาติของพระองค์นั่นเองครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้มันลึกซึ้งมากๆ เพราะมันมาจากประสบการณ์ตรง ที่พระองค์ท่านทรงเห็นพิษภัยของคำพูดส่อเสียดมาด้วยพระองค์เองเลย เรื่องเล่าโบราณเรื่องนี้เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ในยุคสมัยนี้ ยุคที่คำโกหก ข่าวลือ ข่าวปลอม มันแพร่กระจายไปได้แค่ปลายนิ้วคลิก เราจะมีวิธีสร้างกรอบป้องกันใจของเราเองได้ยังไง เพื่อที่จะไม่ให้ต้องลงเอย เหมือนกับราชสีห์และโคป่าในนิทานเรื่องนี้ น่าคิดนะครับ